อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็นะครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของพี่แล้วนะครับสำหรับ เอ็ม ยู Ascension นะครับก็ ขอตัวอำลานะครับวงการนี้นะครับแล้วก็ไปนะครับจุติที่นะครับ เอ็ม ยู E Plus นะครับที่ ได้เปิดตัวมาใหม่นะครับที่พี่ได้อัพคลิปไปเนาะอ่ะล่าสุดนี่น่าจะประมาณสองคลิปแล้วนะครับคนไหนที่อ่ะเล่นนะครับ เอ็ม ยู E Plus นะครับหรือว่าอยากศึกษาแนวทางก็ยินดีนะครับที่จะให้นะครับคำแนะนำเสมอเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมานะครับเปิดทุกอย่างที่รู้นะครับสำหรับ เอ็ม ยู Ascension นะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า บางครั้งตอนนี้คือ อาจจะบอกไม่หมดนะครับบางทีแบบพี่ลืมอะไรไปบ้างก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับแต่คิดว่า สิ่งที่พี่นะครับได้ทำมานะครับ เพื่อนๆที่รับชมนะครับน้องๆนะครับพี่ๆนะครับอาจจะได้นะครับความรู้นะครับไม่มากนะครับก็น้อยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่านะครับผู้เล่นใหม่นะอาจจะน้อยแล้วนะครับอาจจะเป็นผู้เล่นที่ อ่ะมีระดับความรู้นะครับประมาณหนึ่งแล้วนะครับรวมไปถึงระดับสุลต่านเลยนะครับตอนนี้ยอดเติมกันก็ทะลุนะครับห้าถึงหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับเกือบทุก ไอ ดี นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าอ่ะค่อนข้างที่จะสุดยอดกันแล้วนะครับอันนี้ก็คือไม่น่าเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้ก็จะต้องนะครับมาบอกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่าอัพเลเวลนู่นนี่นั่นต่างๆทำให้เราได้ตึงนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอ่าบางคนเนี่ยอาจจะตึงกว่าพี่ไปแล้วนะครับเพราะว่าพี่อาจจะอ่าเพียงแค่นะครับแนะนำรีวิวนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ก้าวขึ้นไปสู่นะครับระดับหัวจ่ายนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ายอดเติม ไอ ดี พี่นะครับก็นะครับจบอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับโดยประมาณนะครับ อ่าอาจจะเป็น หนึ่งแสน นิดๆนะครับอาจจะไม่เกินถึง หนึ่งแสนหนึ่ง หรอกนะครับอ่าเรียกมันจะกลมอยู่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ และนะครับคลิปนี้มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับการที่เราจะตึงเนี่ยสมมุติว่าเราสร้าง ไอ ดี มาแล้วนะครับแล้วเราต้องนะครับ รีบทำเลยมันคืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะเรียงตามนี้อ่าตัวเลขเนี่ยนะครับบางครั้งมันอาจจะเรียงไม่อ่าโดนใจเพื่อนๆนะครับแต่ว่าถ้าทำทุกอย่างเนี่ยนะครับเราก็จะเข้านะครับก้าวขึ้นไปสู่นะครับคำว่าความตึงหรือว่าเจ้าสุลต่านนั่นเองนะครับไปนะครับคลิปนี้ขอพูดตรงๆนะครับจะไม่อวยอะไรทั้งสิ้นนะคืออะไรดีคือบอกว่าดีอะไรที่ไม่ดีคือพี่ก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆนะครับอ่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวนะครับ อ่ะอำลาวงการแล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่อาจจะนะครับอ่ะยิงตรงนะครับ จริงๆเลยนะครับคลิปนี้เนาะ หนึ่งเลยนะครับขอยกให้นะครับในส่วนของเลเวลนะครับรีบทำเลเวลให้มันได้มากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันต่างๆนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ อ่าเดวงเดวิลเนี่ยทุกคนนะครับลงให้ครบนะครับแล้วก็หาเพื่อนไป สามถึงสี่ คนนะครับใส่นะครับในส่วนของซาตานด้วยนะครับในการลงฟาร์มนะครับในดันเนาะมันทำนะครับ ในส่วนของ damage เนี่ยนะครับอีก ยี่สิบ เปอร์นะครับลองคลิกดูได้นะไอ้พวกซาตานเนี่ยนะครับมันก็จะบวกนะครับ damage ให้เรานะครับ ตรงเนี้ยนะครับมันดีมากๆเลยนะครับสำหรับการทำ damage ใส่ monster นะครับรวมไปถึงการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ต้องยืนไหวด้วยนะบางคนแบบยืนมอนกลุ่มไม่ไหวเราบอกว่าเฮ้ยพี่ใส่ซาตานยืนไม่ได้นะครับอันนั้นก็ใส่นางฟ้าเถอะนะครับอะไรประมาณนั้น รวมไปถึงการนะครับฟาร์มเนี่ยนะครับเราจะชอบโดนปิดบอสใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องนะครับมีในส่วนของ อ่าลองไปหามาดูนะครับในส่วนของอ่ากดเวลานะครับอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับ มันทำให้คุณเนี่ยรอดนะครับจากวงตีนได้นะครับถ้ามีประเด็นกิลก่อนนะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับเป็น item ที่นะครับสิ้นเปลืองนะครับเป็นวัสดุที่สิ้นเปลืองนะครับอันนี้เราสามารถแบบว่ามาฟาร์มเว้ยนะครับแล้วก็กดเวลาได้นะครับเนี่ยเวลาตัวเนี้ยนะครับเนี่ยลองซื้อแบบเนี้ยนะครับแล้วก็กดดูนะเนี่ยกดไว้นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยรอดจากการถูกฆ่านะครับจากผู้เล่นได้นะครับแต่ว่า monster ก็ยังทุบเราตายอยู่นะอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็คือในส่วนของพรสวรรค์ master เนี่ยถ้าคุณคิดว่านะครับคุณจะอัพนะครับทั้งหมดเลยอยู่แล้วนะครับคุณอัพช่องไหนก่อนก็ไม่ผิดนะครับมันช่วยคุณทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าคิดว่างบน้อยจะเลือกอัพอะไรดีนะครับอันนี้คือ อีกเคสหนึ่งนะครับ ไอ้งบน้อยเนี่ยอัพอะไรดีนะครับคุณจะต้องรวมอัพพวกแม่นนะครับพวกแม่นเลยนะครับพวกอ่ะ อ่า เอส ที อาร์ พวก อิน เลยนะครับถ้าเป็นสายอาชีพของคุณนะในหน้าเนี่ยคุณต้องอัพไอ้สองช่องเนี้ยให้เต็มก่อนนะครับเนี่ยไอ้โบกับไอ้ อ่าช่องนี้เลยนะครับแล้วแต่สายบางช่องเป็น เอส ที อาร์ บางช่องเป็น อิน นะครับ แล้วก็เลือกมานะครับไล่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้เต็มนะครับมันเพิ่มนะครับ เอ ที เค ให้เราแบบเยอะจัดเลยนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับ อาวุธที่มากที่สุดนะครับก็คืออาวุธขั้นปัจจุบันของเรานั่นแหละอาวุธยิ่งสูงนะครับเราจะได้ค่า เอ ที เค ยิ่งสูงตามอาวุธที่เราใส่นะครับ และนะครับคนไหนที่บอกว่าเฮ้ยที่มันมีเงินเยอะๆเรามาจับทุกช่องเนี่ยมันก็ต้องอยากรู้อยู่แล้วว่า อัพช่องไหนก่อนดีนะครับก็อัพเหมือนไอ้คนที่มันงบน้อยเลยนะครับเออไล่ เอ ที เค มาเลยไล่ เอ ที เค มานะครับปลดสักหนึ่งช่องก่อนนะครับพอปลดอ่า skill พิเศษหนึ่งช่องเสร็จปั๊บนะคุณมาอัพพวกนี้เลยนะครับเนี่ย พวก INT พวก เอ ที อาร์ ของคุณให้ตันนะครับอัพโบนะครับอัตราการระเบิดแบบให้มันรุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาไล่ skill หลักของคุณเลยเนี่ยสองสาม skill เนี่ยนะครับ ถ้าไม่เน้นฟาร์มก็ไม่ต้องอัพฟาร์มมาก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ทำให้เลเวลเราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ส่วนคนแม่นยำอันนี้คือพิจารณาจากความต้องการเราเลยนะครับว่าเราอยากตีแม่นแค่ไหนอันนี้ก็คือเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยมันจะต้องวิ่งสาย damage มาก่อนนะครับ เอ ที เค นะครับ มาเปิดหาพลัง เอส ที อาร์ มาหา INT ตรงนี้นะครับแล้วก็หา skill หลักนะครับแต่ถ้าอยากฟาร์มเร็วก็ตรงนี้นะครับก็จะดีมากๆนะครับจะได้ เอ ที เค บวกกับอาการทำ damage ใส่ monster ที่รุนแรงนะครับก็คือ damage กลุ่มนะครับอันนี้ทำให้เราได้ เอ ที เค แล้วก็ skill กลุ่มที่แรงขึ้นทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี ที่คุ้มค่านะครับต่อวินะ แต่ถ้าจะเลือกมุมมองไปทางด้านคนนะครับก็เพิ่มแม่นยำมาด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือทำให้เราตีคนได้แม่นขึ้นนะครับ ทำให้เราแบบจ่าย skill ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมีโอกาสที่จะคิดดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันเลยนะครับ พวกพรต่างๆนะครับ ก็เลือกอัพกันได้เลยนะครับทำไมนะครับในส่วนของ summon เนี่ยนะครับพี่เลือกอัพเมิน def นะครับ จริงๆเรามาเล่นได้ทุกสายนะครับ การเมิน def เนี่ย ก็คือการมองข้ามเกราะของศัตรูเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมันใส่เกราะนะครับ เท่ากับมันแบบว่าเฮ้ยค่าเกราะมันลดลงเว้ยนะครับ ค่าเกราะแม่งถูกเมินไปแล้วนะครับ เราแทงเข้าไปเนี่ยโอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็พวกหมัดยอดเยี่ยมในพวกเนี้นะครับ การเปิด damage ที่มีอัตราโชคนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับทำให้เราคิบวกกับการเมิน def ด้วย อันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับก็ลองทำกันดูเนาะ ส่วนพรสวรรค์ skill เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องไล่อัพนะครับ ไปจนทุก skill อยู่แล้วเลยนะครับ เออ อันนี้ก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ก็ค่อยๆไล่อัพไปตามคุณต้องการนะครับ แล้วก็พวกเครื่องเทพเนี่ยก็คือใส่ตามเซตนะครับ หาให้มันได้นะครับ สี่ชิ้น ห้า ชิ้นตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่ระบบมา ก็จะได้ในส่วนของฟังก์ชันหรือ skill พิเศษเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็ลองเลือกครับ ใส่คลาสต่ำสุดก่อนก็ได้ ค่อยๆไล่ระดับไปนะครับ ตามที่งบเราไหวเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ระบบธาตุเนี่ยนะครับ พี่จะเน้นนะครับ ทางด้านในส่วนของ def นะครับ เพราะว่า def เนี่ยมันทำให้เรานะครับ ผ่านด่านควินตันได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่นะครับ rank บนๆหรือว่าสูงๆนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้านะครับ อัตรา def นะครับ อันนี้ก็ ทำมาเยอะๆแล้วกันนะครับ จะผ่านด่านง่าย ตอนแรกพี่ทำพวกสายฟ้ามานะครับ สีม่วงไม่ผ่านนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น def ทั้งหมดนะครับคนไหนที่ตามคลิปอยู่จะรู้นะครับ ว่าพี่อัด def เยอะมาก แล้วก็ผ่านด่านที่ฝืนชะตากรรมมากนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านชั้นหกครับ แต่ชั้นเจ็ดยังไม่ผ่านนะครับ แต่มีโอกาสเกือบผ่านนะครับ แต่ สรุปผ่านแค่หกนั่นแหละนะครับ แล้วก็การปลูกธาตุเนี่ยนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับอ่าสีเขียวสีเหลืองนะครับ เหลืองก็ได้อัตรา def นะครับ ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยมันถึกขึ้นนะครับสำหรับการโดน damage คิการโดน damage จากอ่าเจ้าคุณดุลนะครับ หรือว่าเจ้าบอสควินตันนั่นแหละนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เลือดแทบไม่ลดเลยอะไรประมาณนี้คือมันจะมีโอกาสที่จะช่วยเรานะครับทำให้เราแบบ แข็งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นในระยะเวลา ห้า วินาทีอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ ผลกับการจบบอสมากๆแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นค่าเกาะค่าอะไรค่าคุ้มครองเรานะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ def บวกคุ้มครองนะครับทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับมีอะไรกันบ้างที่พี่ต้องบอกทุกคนนะครับ กลัวบอกไม่หมดจังนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่จะต้องส่งมอบ ไอ ดี ให้กับ ผู้เล่นใหม่แล้วนะครับอ่าอันนี้พี่ได้ปล่อย ไอ ดี แล้วนะ ก็ปล่อยขายให้เพื่อนๆนะครับ ไปสานต่อกันเลยนะครับ พอดีพี่ทำ เอ็ม ยู เยอะจัดนะครับ ไม่มีเวลาที่จะ มาทำ เอ็ม ยู Ascension แล้วนะครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสบายใจกันแล้วเนี่ย พี่ก็เลยแบบว่าต้องปล่อยให้นะครับ อ่ะ ไอ ดี ไปให้ผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะ สำหรับ status ของนะครับฮีโร่ต่างๆเลยนะครับ เอ็ม ยู Ascension เนี่ยนะครับจะอวยไปทางนะครับ มีแชทเข้าด้วยนะครับอ่ะก็จะมีในส่วนของ AGI เลยนะครับอันนี้ AGI สำคัญมากๆนะครับสำหรับ เอ็ม ยู นะครับหรือว่าสายฮีโร่ทุกประเภทนะครับ แกดูแลเลย <laughs> พอดีคุยเรื่องพิกไบกันอยู่นะทุกคนเออนะครับอ่ะมันก็จะช่วยนะครับทำ damage ต่อวิได้ดีขึ้นนะครับพร้อมกับการได้ค่า def นะครับและก็นะครับได้อัตราการโจมตีเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับค่า AGI นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ และก็จะมีในส่วนของผลไม้นะครับอันนี้ก็เลือกอัพกันเยอะๆแล้วกันนะครับทำให้เราได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกผล combo ผล AGI อะไรเอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับอัดกันไปเยอะๆเลยนะครับบอกเลยว่าตึงจัดๆแล้วก็งบประมาณเนี่ยโคตรมหาตึงนะครับตึงเป๋าเรานี่แหละนะครับไม่ได้ตึงอะไรหรอกนะครับบอกเลยว่าเติมกันกระเป๋าฉีกอะนะครับ ต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการนะครับ เติมแพ็คเติมนู่นเติมนี่นะครับสิบเก้าบาทก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับไม่ควรขาดนะครับแต่นี่พี่นะครับได้ทำการแบบว่าน่าจะโยกให้ผู้เล่นใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้เล่นใหม่ไปเติมเองนะครับสิบเก้าบาท อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีส่วนของพวก อ่ะ การทำสมาชิกเยอะๆนะครับทำให้เรามีโอกาส drop ของได้ดีขึ้นทำให้เรามีโอกาสได้ อี พี ที่มากขึ้นอันนี้ก็นะครับทำกันด้วยล่ะนะครับแล้วก็จะได้นะครับในส่วนของแดนนะครับไปตีบอสแดนล่าบอสของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามนะครับในส่วนของ อ่าที่เราอัพไปเลยนะครับตามส่วนของเวลที่เราอัพไปนะครับ แล้วก็มีอะไรนะที่พี่ต้องบอกทุกคนนะครับบางทีแบบพี่อาจจะบอกไม่หมดก็คือกลัวตรงนี้จังนะครับ แล้วก็มีอะไรกันบ้างนะครับพวกสัตว์ขี่เอยต่างๆเนี่ยถามว่ามีช่วยไหมก็คือเวลาเขามาขายของนะครับอยากให้เลือกนะครับลองดูว่ากิจกรรมเนี่ย มันนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันคุ้มค่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ ก็จัดไปเลยนะครับแต่ถ้า มันไม่คุ้มอ่ะก็คือแบบลองมองค่ามันหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยแม่งเก็บทุกตัวเก็บทุกกิจเลยอันนี้คือแบบคนที่มีงบในประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าคนไหนที่แบบมึงมหาเศรษฐีเลยเนี่ยคือมึงจัดทุกตัวเลยก็ได้อันนี้คือไม่เถียงไม่ไม่หืออือเลยนะครับอันนี้คือยอมใจนะครับท่านคือสุลต่านที่แท้จริงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกเสือเอ้ยพวกอ่า อ่าเจ้ากวางเรนเดียร์เอยเนี่ยมันช่วยอะไรกันบ้างนะครับมันก็เนี่ยก็ลองจิ้มดูอ่าน skill ดูนะครับบางทีแบบมันช่วยเยอะนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าก็จะจัดไปนะครับ แล้วก็มีการทำชุดแดงเอยอะไรเอยพวกนี้นะครับก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับจริงๆเลยลองทับดูให้มันฟูนะครับจริงๆมันก็จะตึงนั่นแหละนะครับแล้วก็ตึงกระเป๋าด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับหรือจะรอให้ของมันลดราคาก่อนแล้วค่อยเอามาทับก็ได้อันนี้ก็ไม่เลวนะครับทำทุกอย่างอย่างอื่นไปก่อนเลยในในส่วนของที่ราคามันจะคงที่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปว่ากันอีกทีในส่วนของการทับนะครับหรือว่าแม่งตังเหลืออยากทับอยากตึงก็จัดเลยนะครับ แล้วก็พวก skin แฟชั่นต่างๆนะครับ พวกนี้ก็พยายามนะครับทำบวกสองบวกสามอะไรให้มันได้แบบมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราแบบ ได้ค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช พี ที่มากขึ้นนะครับสำหรับเจ้านะครับชุดทูตนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกชุดนะครับ เฟย่านะครับก็ลองทำไอ้พวกหลังบ้านให้มันครบดูนะครับ บอกเลยว่าตึงมากนะครับ หลังบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าทำได้นะ แล้วก็จะมีพวกชุดนะครับ ที่เราไปลงสามสามนะครับ ก็เป็นชุด ชุดหนึ่งเลยที่แบบ ช่วยเราได้ค่อนข้างดีนะ พี่มองว่ามันก็ช่วยเราได้นะครับ ในส่วนของชุดพวกนี้นะครับ อ่ะเกียรติยศนะครับ ช่วยได้ดีเลยนะครับ ชุดเฟนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆนะครับสำหรับการลดสะท้อน ยี่สิบห้า เปอร์นะครับ แล้วก็มีนะครับอ่าชุดมอริสนะครับ ที่พี่บวกสามมานะครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เจาะเกราะเจ็ดสิบอ่าแปดสิบเปอร์นะครับ ล่าสุดนะอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆนะครับ ทุกประเภททุกฮีโร่เลยนะครับอ่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็พวกอ่าหินนะครับ พวกนี้ก็ลองเลือกดูเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยนะครับชอบ หินประเภทไหนนะครับ จริงๆแล้ว summon มันเหมาะกับหินประเภทไหนจริงๆแล้ว
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ cloud นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto farm ได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นเอง ตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
เอามันก็แอบไปเหมาะกับพวก หินที่แบบว่ามันเป็น damage จริงๆนะ ยกตัวอย่างเช่นพวกอ่า หินไฟอย่างเงี้ยแบบว่าเราไม่ไม่ถูกโจมตีเนี่ยเราสามารถเปิดฮิตแรกด้วย damage ที่เต็มเปี่ยมได้นะครับ แต่ถ้า เราใส่หินลมเนี่ยเราจะเปิดด้วย damage ที่เรามีแต่ หินแทบไม่มีผลกับเราเลยนะครับ หินลมเนี่ยนะครับ และนะครับในส่วนของหินน้ำแข็งเองก็เป็น damage ที่รุนแรงมากกว่าหินไฟนะครับ แต่คุณจะต้องถูกผู้เล่นโจมตีก่อน จึงจะมี อัตราเปอร์เซ็นต์ทำ damage ที่มหาศาลนั้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ summon ที่ยืนไกลเนี่ยอาจจะถูกโจมตีหลังจากที่พวก knight พวกหลอดมันโดนโจมตีไปแล้วนะครับ แล้วหินที่คุ้มที่สุดอาจจะเป็นหินไฟนะครับ ถึงไม่ใช่หินที่ แรงที่สุดนะครับ แต่เป็นหินที่คุ้มค่ากับมันที่สุดแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราใส่หินลมนะครับ Knight tank ให้เราอยู่เนี่ยไอ้ Knight มันจะถามเราว่า เฮ้ยมึงช่วยตีให้แรงกว่านี้ได้ไหมวะนะครับ เราบอกเลยว่ากูตีได้แค่นี้นะครับกู damage กูมีแค่นี้นะครับ ไอ้ Knight นี่มันจะบอกว่ากูไม่น่าแทงให้มึงเลย damage มึงแม่งโคตรกากอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีซัมตัวที่สองใส่หินไฟ ซึ่ง Knight tank ให้นะครับ ไอตัวซัมไอตัวซัมหินไฟเนี่ยมันโจมตีไปไอ้ Knight แม่งพอใจเว้ยเฮ้ย damage ที่มึงตีมาแม่งโคตรแรงโคตรจ้าบนะครับ กูยอมพลีชีพให้มึงเลย กูยอมรับตีนให้มึงเลย ขอแค่ให้มึงได้ตีฟรี มันจะคิดแบบนั้นนะครับ อันนี้คือโดนมาแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าที่ผมบิวหินลมมาเนี่ยคือจุดประสงค์มันไม่ใช่ตีคนนะครับ จุดประสงค์ผมคือการ ข้ามบอสในชั้นถัดไปให้ได้ทุกชั้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือ บิวหินลมมานะครับทำให้ผมเนี่ยยืนบอสได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำคลิปรีวิวนะครับ การตีบอสหาไอเทมได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่สาย พี เค นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบิวไปหลอดบิวไป Knight บิวไปหอกได้นะครับสำหรับหินลมที่ผมได้ทำมานะครับ เป็นหิน สิบเอ็ด หินเก้าหิน แปด หิน เก้า นะครับ หิน สิบ อ่าก็ไล่มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ประมาณนี้หลักๆเลยนะครับ ที่ควรทำนะครับ ส่วนทับชุดนี่ขอไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปทับเดี๋ยวมันก็ฟูกันเองแหละนะครับ แล้วก็พวกการตีบวกเออต่างๆเนี่ยคือบวกติดกันยากมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ลองไปบวกกันดูบางคนโชคดีอาจจะติดมหาศาลนะครับ ต่อให้แม่งงบน้อยแต่ว่าโชคดีอาจจะบวกติดก็ได้นี่ก็แล้วแต่ดีเลยนะครับ แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พวกการลงควินตันเนี่ยมันได้วัสดุทูตมาค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยได้ ทำประสานดาบทูตอันนี้คือใกล้มากๆแล้วนะครับ คือมันได้ประมาณขาดอีกประมาณสี่ร้อยป่ะคือขาดอีกสามร้อยชิ้นนะครับ ก็จะได้แล้วเดี๋ยวให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ไปสานต่อหาอีกสามร้อยชิ้น แล้วก็เปิด skill นะครับของทูตซะนะครับ ก็จะได้ หล่อขึ้นเท่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไปสานต่อเนาะ แล้วก็การอัพลงประดับพวกนี้นะครับ มันทำให้เราได้ตึงยิ่งขึ้นนะครับ พวกนี้มันช่วยเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับ หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกม มียอดการันตี ไอ ดี กว่า หนึ่งหมื่น ไอ ดี เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ไอ ดี Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ใช้ทองนะครับ หรือว่าเจ้าเพชรนะครับ ค่อนข้างที่จะมหาศาลมากๆต่อขั้นอัพนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะใช้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ในการอัพขั้นถัดไปก็ถือว่าตึงขี้แตกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปีกนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญ มากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม ยู Ascension ต้องบอกแบบนี้เลยใครทำปีกขั้นถัดไปได้นะ คุณแม่งโคตรเทพโคตรสุลต่านเลยคือแบบ แค่ปีกก็เห็นผลมากๆนะครับ แค่ใส่ปีกใหม่เนี่ยคือบอสตีเราแม่งไม่มันดีกว่าเดิมอ่ะคือเจ็บน้อยกว่าเดิมบางคนแม่งไม่ตายเลยนะครับ การ พี วี พี บางคนแม่งจากปกติตีสูสีกันพอใส่ปีกขั้นถัดไปใหม่ปุ๊บแม่งขาดเลยอะไรประมาณเนี้ยคือขาดลอยเลยนะเทียบไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นอะไรที่ตึงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage แล้วก็เงินนะครับ อ่ะน่าจะหมดแล้วปะนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็การทำ quest ต่างๆก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวรับให้เขาก่อนนะครับ เออน่าจะพอรู้ๆกันอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็การเติมแพ็คเติม season ต่างๆก็เลือกช็อปตามกระเป๋ามีเลยนะครับอันนี้คือ น่าจะรู้กันแล้วนะครับเพราะว่าเกมเปิดตัวมาค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะครับ อ่าแล้วมีอะไรที่ ยังไม่ได้บอกวะนะครับ อืมพี่ก็พยายามคิดทุกอย่างนะครับที่มันจะช่วยทุกคนได้นะครับ ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับแต่คนไหนที่พี่บอกไม่หมดไปนะครับก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อาอาจจะมีน้องๆที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็อยากสงสัยนะครับในส่วนจุดนั้นจุดนี้นะครับก็ฝากอ่าสุลต่านที่ยังอยู่นะครับเข้ามาคอมเมนต์แทนผมหน่อยเนาะอ่าตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรที่มันหลงเหลือที่มันคาใจพี่อ่ะเออเดี๋ยวพี่แบบคิดไม่ออกนะครับ อ่าต้องบอกแบบนี้นะครับก่อนอำลาไปเลยต้องบอกความจริงที่มันยังคงคาใจทุกคนแล้วก็เป็นคำพูดที่มันต้องพูดออกมานะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับต่อให้คุณนะครับจะตึงแค่ไหนนะครับต่อให้คุณจะมีความรู้มากแค่ไหนนะครับ ต่อให้คุณจะทำของนะครับได้ดีแค่ไหนนะครับวันนี้นะครับคุณดูถูกไอ้นี่ไปนะครับ สมมุติว่าคุณดูถูกนายกไปเนี่ยไอ้นายกมันตีสู้คุณไม่ได้เลยมันกากจะจัดเลยนะครับความรู้มันไม่ค่อยมีเลยนะครับเออ แต่วันหนึ่งนะครับมันมีเงินขึ้นมานะ ไอ้นายกเนี่ยมันมีเงินขึ้นมานะคุณแม่มีความรู้เว้ยทำชุดแดงเก็บนั่นเก็บนี่เก็บอ่าวัสดุเก็บการ์ดนู่นนี่นั่นก่อนนะครับแต่คุณแม่งเงินไม่หนาเท่าไอ้นายกเว้ยแล้วไอ้นายกแม่งอัดเงินเต็มเหนียวเลยนะครับ วันหนึ่งนะมันจะสู้คุณได้และวันหนึ่งนะครับมันจะก้าวข้ามผ่านคุณไปนะครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับเกมสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับวัดกันที่เงินเป็นหลักนะครับความรู้คุณจะใช้ได้ช่วงต้นนะครับช่วงกลางนะครับแต่ถ้าช่วง late game ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะวัดกันที่เงินและนะครับเพราะของทุกอย่างจะเรียนรู้กันด้วยนะครับการใช้เวลานะครับวันนี้ผมรู้ก่อนพรุ่งนี้ไอ้นายกมันรู้ตามมาสักวันหนึ่งไอ้นายกมันก็จะรู้เท่าผมแล้วเราจะอยู่ในเลนเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นจะวัดกันที่เงินและนะครับเงินเราไม่ถึงมันนะครับมันฉีกเราแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ที่รับชมกันมานะครับสำหรับเพื่อนๆ เอ็ม ยู Ascension นะครับสำหรับผมนะครับทศกัณฐ์เองก็ไปอยู่ในเกมนะครับ เอ็ม ยู E Plus นะครับในนามนะครับชื่อว่า Test นะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ Test Review นะครับก็ชื่อ Test เลยแล้วกันนะครับคนไหนที่เล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับไว้เจอกันในภาคใหม่นะครับ เอ็ม ยู E Plus นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยฝากไว้ที่คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ร่วมสนุกกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นที่เคยตีกันหรือว่าผู้เล่นที่นะครับเป็นพันธมิตรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอโทษขออภัยที่เคยตีกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย